สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ วันนี้ก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับก่อนอื่น
อ๋อฐานแซมนานๆลงที
ครับ แต่ก่อนอื่นก็คุยเรื่องเกี่ยวกับ งานบุญกฐินล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ
ค่ะก็
ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ก็เงินที่ทุกท่านร่วมบริจาคไอ้ร่วมทำบุญมานะคะน้องกันก็นำทุกบาททุกสตางค์นะคะ เข้าสู่ร่มกาสาวพักไปเรียบร้อยนะคะ ก็นำเงินไปทอดกฐินให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องกันฝากงานอีกสักหนึ่งงานนะคะ งานนี้ก็เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วนะคะ ของสมนาคุณไม่น้อยหน้าแน่นอนนะคะ ครั้งนี้ก็ซื้อห้าแถมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากชมรมดีกว่านะคะ ว่าผู้ที่เข้าร่วมงานน้องกันก็จะมีของสมนาคุณให้ทุกท่านนะคะ ไม่มากก็น้อยเรามีให้แน่นอนนะคะ
นะครับ
ก็รอบนี้ก็เป็นอะไรเดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ
ครับ
นะคะน้องกันฝากงานด้วยนะคะ
ครับ ก็งานของเราก็เป็นมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ มีกล้องพันเอ็กซ์ที่จะส่องมวลสารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจมวลแล้วก็ตรวจมวลสาร
ตรวจมวลสารนะคะ ก็เราก็ยังนำทุกท่านที่ให้ความรู้
ของอาจารย์วิสุทธ์นะครับก็ ครับ ก็ใช้ระบบ เอ ไอ ในการวิเคราะห์นะครับก็ช่วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งตัวอาจารย์แล้วก็ตัว เอ ไอ ก็วิเคราะห์กันชัวร์กว่านะครับ
ใช่ค่ะ
มีมีหลายๆทางช่วยกันวิเคราะห์นะครับ แล้วก็อาหารเครื่องดื่มฟรี
ฟรีค่ะยังเหมือนเดิมนะคะก็เลี้ยงตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ
นะครับ
จนถึงห้าโมงเย็นนะคะ กาแฟก็ทานได้ทั้งวันนะคะ ก็ถ้ายังไงเรา
งานมาตรฐานนะครับเรียนเชิญนะครับ
ใช่ค่ะ กรรมการก็ทุกท่านก็ยังเป็นท่านเดิมนะคะ ที่อยู่กับชมรมมานานตั้งแต่ตั้งชมรมเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับเรานะคะ ก็เราก็มีทุกท่านที่กรรมการทุกท่านที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องทุกสายนะคะ ในงานทุกสาย ยอมรับว่าทุกสายจริงๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานกับเราไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกเนี่ย ทุกท่านก็ให้ความไว้วางใจกับทางเราที่เข้ามาร่วมงานนะคะ
ใช่ครับ
ก็ได้ความรู้ความสนุกความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องกลับบ้านไปนะคะ
แล้วก็ ตอนนี้ก็สอบถามกันมาค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้สอบถามกันมาทุกทั่วสารทิศแล้วนะคะ
ก็
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเอฟ
นะ
ซี ทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามทางชมรมอยู่นะคะ
ก็ติดต่อเราได้ง่ายครับ ตามเบอร์โทรนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่า Facebook ก็เป็นกัญชลีอนุรักษ์พุทธศิลป์ภาษาไทยนะครับหรือ
ใช่ ค่ะ หรือไม่ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ก็เจอเราแน่นอน
ชมรม อนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ TikTok ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ YouTube ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดตามเราได้หลายช่องทาง
พูดง่ายๆจะแค่พิมพ์ว่าอนุรักษ์พุทธศิลป์ก็เจอเราแล้วนะคะ
ก็ขึ้น นะครับ
เราอยู่เราเป็นแอดมินเพจแน่นอน
ติดตามข่าวสารของเราได้ นะครับ
ค่ะ ข่าวสารทุกอย่างเราก็จะลงให้ทำทุกช่องทางที่เราโพสต์ไว้แต่ทุกช่องทางที่เราอยู่นะคะ ของชมรมไม่ว่า TikTok YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Facebook เนี่ยได้ทุกที่นะคะ ทั้งของเราทั้งของสายต่างๆที่
ครับ
ร่วมกันแชร์นะคะ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะคะ
กันด้วยนะครับครับผม
ก็เราก็เดี๋ยวเราเจอกันในวันที่สามสิบพฤศจิกาแน่นอนไม่มีเลื่อนค่ะ
ครับผมโอเคนั่น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูสมเด็จกันก่อน
มาดูสมเด็จนะครับ
นะคะ
โอเคมาดูกันนะครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อออกชมพู
อืมโอเคครับ
นะครับ อันนี้ก็นะครับดูร่องรอยนะครับ โอ้โหเก่ามากนะครับมีร่องรอยยุบย่นนะครับแล้วก็มี รายละเอียดอยู่ข้างในด้วยนะครับเป็นพวกแคลไซต์พวกมวลสารนะครับ มีรอยแตกนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ก็มีพวกเส้นใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นพวกแคลไซต์ขาวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรนะเส้นซุ้มนะครับ คดเคี้ยวไปมานะครับ มียุบย่น เคี้ยวไปมาเยอะเลย แล้วก็มีพวกมวลสารครับพวกเศษกำแพงเศษลีลานะครับ นี่เป็นหน้าพระพักตร์ของเขานะครับ ก็ขาว เป็นไข่เลยนะครับ นี่เป็นพระเกศ นะครับแล้วมีพวกเหล็กไหลเงินยวงเนี่ยเนาะ
อืม
นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะสมเด็จก็คือมียุบย่นนะครับแล้วมีแคลไซต์เกาะ ตามอายุของเขานะครับอันนี้ก็ ออกเนื้อออกออกชมพูใสๆนะครับ นี่เป็นเป็นมวลสารนะครับ ยุบแยก อันนี้มันร่องรอยเป็นหลุมนะครับเป็นหลุม นี่ในหลุมนะครับนี่นอกหลุม
อันนี้น่าจะเกิดจากอะไรมวลสารหลุดไปแล้ว
มวลสารหลุดนะครับ ในหลุมนะ อันนี้ปากหลุมนะครับ นี่ก็เป็นวงแขนนะครับก็ม้วน ไหลนะครับ ก็มี สมเด็จในในทองก็มีนะครับก็ใครมีสมเด็จสวยๆก็สามารถนำเข้ามาประกวดได้นะครับ นะครับเป็นเกตเลยนะครับ
นี่
ก็ประกอบด้วยมวลสารร้อยแปดนะครับ แล้วก็ยุบย่น ที่ปากหลุมนะครับ เราสามารถเข้าไปตรวจมวลสารได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรือเป็นเนื้อเนื้อผง ก็ตรวจได้นะครับ สมเด็จกรรมการสมเด็จเราก็จะมีหลายคน นะครับที่คอยดู มีคุณ คุณอาจารย์ที่มีคุณวุฒินะครับมีความรู้ประสบการณ์นะครับ
อืม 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 จะดูสิ มีทองด้วย
ทองด้วยนะครับ วันนี้มาดูด้านหลังนะครับ เหมือนกันครับมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับพวกเศษ เศษเผานะครับพวก ธูปแม่พิมพ์เผาตรงนี้นะฮะ เต็มเลยนะครับ
เนื้อก็ใสมาก
เนื้อออกใสๆขาวๆชมพูชมพู ก็มีแคลไซต์หนานะครับปกคลุม
โอเค อันนี้ก็คือหนึ่งในสมเด็จนะคะ ก็หนึ่งหนึ่งในพิมพ์หนึ่งนะคะ หนึ่งในเนื้อหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ละเนื้อแต่ละพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่แต่แต่ละการเก็บรักษาก็ออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีพระสมเด็จที่ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระสมเด็จของแท้หรือว่าเป็นของที่ถึงยุคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็นำมาเช็คในงานได้นะคะ ในงานก็มีกรรมการหลายๆท่านที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องสายแต่ละสายอยู่แล้วนะคะ
นะครับก็กรรมการโดยเฉพาะสมเด็จเราก็มีหลายคนที่ที่คอยดูนะ
ใช่ค่ะ
ก็
ไม่มั่นใจก็นำพระมาให้กรรมการดูก่อนก็ได้ค่ะ
มี
เขาก็จะอธิบายให้ฟังว่า ได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีเราก็ไม่ได้รับเข้างานนะคะ
เนื้อชมพูเลย
เพราะส่วนใหญ่พระที่มาเนี่ยก็ถ้าเป็นพระบอกพวกห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ที่ไม่มีความชัดเจนเราก็จะไม่รับเข้างานอยู่แล้วนะคะ
ชมกันไปพอสมควรนะครับสำหรับพิมพ์ฐานแซมนะครับถ้าถ้ามีก็นำมาประกวดกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันสิบแปด
ใช่ใช่
นะครับงานมีคุณภาพงานประกวดเราคือคุณภาพ
ใช่ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ งานสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็หลายๆท่านอาจจะไม่ไม่จัด แต่เรายังจัดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ปีหนึ่งเราเจอกันแค่ปีละสามครั้งนะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ถ้ายังไงน้องกันฝากงานด้วยนะคะ งานดีมีมาตรฐานกรรมการเด่นนะคะ ในส่วน ของงานมาตรฐานดีนะคะเราไปเซอร์เราสามสิบวัน
สามสิบ นะครับ
นะคะถึงจะเป็น เอ สี่ แต่ภาพสีสันสวยงามชัดเจนนะคะ
สวยงาม โดยเฉพาะสมเด็จเราจะมีเป็นภาพขยายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเสร็จงานนะคะเราก็ยังมีหนังสือในส่วนของงานประกวดนะคะแต่ละครั้งออกมาเป็นมาตรฐานให้ชมนะคะว่าในส่วนของงาน
อืมครับ
จัดงานเสร็จแล้วนะคะเราก็จะช่วยในส่วนของการประชาสัมพันธ์
อืม
ในส่วนของพระเครื่องนะคะที่ทุกท่านที่เข้าร่วมงานประกวดนะคะหนังสือนะคะมีร้อยเล่มตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบเล่มสุดท้ายนะคะก็หมดแล้วหมดเลยนะคะตอนนี้หนังสือขายดีมากไม่ว่าจะโดนโจมตีมากน้อยแค่ไหนก็ขายดีเหมือนเดิมนะคะถ้ายังไงต้องการฝากงานประกวดพระเครื่องด้วยนะคะของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะในวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันงานดีมีมาตรฐานงานเด่นต้องชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ
ลืมเลย ครับสวัสดีครับ